สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว เป็นแนวทาง 16 สิงหาคม ทุกคลิปทุกแนวทาง ก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ใบนี้ก็เป็นแนวทางหลักร้อยนะแนวทางหลักร้อยแบบ 5 ตัว ท่านก็แบ่งปัน แนวทางที่ประพันธ์มาก็มีหลุดมีผ่านบ้างนะ มีหลุดมีผ่านบ้าง แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันอีกแล้วนะ 35791 35791 แบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทาง ก็เป็นแนวทางหลักร้อยนะแนวทางหลักร้อย ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ก็นายหนุ่มนะท่านนายหนุ่มก็ แบ่งปันแนวทาง ที่แล้วก็ผ่านนะ64 64แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันอีกแล้วนะ ก็แบ่งปัน10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ก็เด่น16 17นะการ67นะ แนวทางที่แล้วก็ผ่าน64ก็ขอบคุณมากครับนะแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้สน.ใบเอ็น 10หน่วยนะท่านใบเอ็นก็ แบ่งปัน แนวทางที่ประพันธ์มาก็ผ่านนะ แนวทางที่ประพันธ์มาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับท่านก็แบ่งปัน 47890 47890 นะ ก็แบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะท่าน1 4ผ่านนะ ผ่าน2ตัว1 5 1 4 5 6 7 9นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4 7 8 9 0นะแบ่งปัน5ตัว บางครั้งก็หลายตัวบางครั้งก็น้อยตัวนะท่าน ใบเอ็นนะท่านใบเอ็นเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ใบนี้ครับตัวเดียวนะตัวเดียว ท่านนี้ก็ แบ่งปัน ศูนย์แบ่งปันศูนย์ตัวเดียวนะ แนวทางที่ประพันธ์มาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์นะ แบ่งปันศูนย์ตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยนะ 1,000 นะ 6,000 นะ 3,000 แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์ ต่อไปครับท่านผู้ชมนะใบนี้ เต้มารวมสน.บนนะเต้มารวม10หน่วยบนนะ ก็แบ่งปัน3ตัว3เต็มนะ3ตัว3เต็ม ก็แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันเต็ม2เต็ม5เต็ม6แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน เต็ม5เต็ม8เต็ม9เต็ม5เต็ม8เต็ม9นะ แบ่งปัน3ตัว3แต้ม แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะ ผ่านเต็ม5ผ่านเต็ม9ผ่านเต็ม3ผ่านเต็ม4แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเต็ม5เต็ม8เต็ม9แบ่งปัน3ตัว3แต้มเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับท่านผู้ชมนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง หลัก10บน ก็แบ่งปัน6ตัวนะ อดีตผ่าน อดีตก็สรุปแล้วก็ผ่าน ในทันใหม่นี้ครับก็แบ่งปันนะ3 4 5 7 8 9 3 4 5 7 8 9นะ ก็แบ่งปัน6ตัวแนวทาง10บน ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลย ต่อไปครับท่านผู้ชมนะใบนี้ครับใบ N นะใบ N แบ่งปันแนวทาง10หน่วยบนแบบ4ตัวนะแบบ4ตัว ก็นับจากฝั่งซ้ายไปขวา4ตัวนะ3012 3012นะ ก็แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทางในทางที่แล้วก็2 3 4 5แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะแนวทางที่แล้วก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทางต่อไปครับใบนี้หลักร้อยนะ หลักร้อยแบบ6ตัวอีกหนึ่งแนวทางนะ ใบนี้ก็ แบ่งปัน6 7 8 9 0 1 6 7 8 9 0 1ในทันที่แล้ว8 9 0 1 2 3ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน6 7 8 9 0 1ก็แบ่งปัน6ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางเด่นบนตัวเดียว ก็แบ่งปัน0แบ่งปัน0ตัวเดียวนะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน1แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน0ตัวเดียว เป็นแนวทาง110หน่อยนะแนวทาง110หน่อย ก็ แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะ 1,000 6,000 3,000 4,000 5,000 นะ ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน0ตัวเดียวครับท่าน ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้นะ XB 10 หน่วยนะ SB 10 หน่วย ท่านก็แบ่งปัน1 6 7 8 แบ่งปัน1แบ่งปัน6และก็แบ่งปัน7แบ่งปัน8นะ1 6 7 8นะแบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับนะ10 หน่วย2เที่ยว10 หน่วย2เที่ยว ก็แบ่งปันนะท่าน56กับ45 56แล้วก็45จับคู่ครับนะ จับคู่นะ56 56นะ กับ45จับคู่54 55 64 65นะ54 55 64 65ก็แบ่งปัน4คู่นะแบ่งปัน4คู่ เป็นแนวทาง ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็10หน่วยใบ N อีก1แนวทาง บางครั้งก็ไหลตัวบางครั้งก็น้อยตัวนะท่าน แนวทางที่แบบผ่านมาสรุปแล้วผ่านนะผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน5790 5790นะ ก็แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง ขอบคุณมากครับนะข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจ ก็แบ่งปัน57นะ5790นะ5790ไปต่อกันนะท่านใบนี้ ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางหลักร้อยนะท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อยหลายชุดนะ ก็แบ่งปัน 8901234 8901234 ในทันที่แล้วก็ผ่าน0นะในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน 8901234 7 ตัวนะท่านคลิปหน้าจอได้นะ แนวทางที่ผ่านมาเราไปชมกันบ้างนะผ่านไหมเอ่ย ก็มีหลุดบ้างนะมีหลุดบ้างเนาะ ก็ขอบคุณยังไงก็ขอบคุณข้อมูลนะไปต่อกันใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางสายทหาร วิ่งนะ สายทหารวิ่ง ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะสรุปแล้ววิ่งหนึ่ง วิ่งหนึ่งผ่านนะท่าน041นะผ่านนะ041ผ่าน แนวทางใหม่นี่ครับเจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันนะท่านวิ่ง5ตัวเดียวครับนะ สายทหาร แบ่งปันวิ่ง5ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ สำหรับ แนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมเป็นกำลังเจอนะ กำลังใจกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งคอมเมนต์ด้วยครับผมนะ ก็ขอบคุณอย่างมากนะ ชมนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง บนล่าง แบบ3ตัวครับท่าน ก็ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางที่ผ่านมาสรุปก็ผ่าน336ก็ผ่านนะ336ก็ผ่าน ผ่าน3 041 ก็ผ่าน4ครับนะ แนวทางใหม่นี้ครับท่านผู้ชมนะ เจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วนะ ก็แบ่งปันนะท่าน156นะท่าน156นะ ก็แบ่งปัน3ตัวครับท่านนะแบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง แนวทาง บนล่างนะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน156 3ตัว ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับผมนะ2ตัวตรอง10หน่วยล่างนะ2ตัวตรอง10หน่วยล่าง ก็แบ่งปันนะ10 18 10 18 2ตัวนะ แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง2สุดสุดที่2นะท่านสุดที่2ท่านแบ่งปันเป็นแนวทางสุดที่2แบ่งปัน2ชุด1018ก็ ขอบคุณมากนะขอบคุณ จริงๆเลยข้อมูล ต่อไปครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน เราไปชมกันต่อเลยใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางโบนกันล่างเนาะโบนกันล่าง ก็แบ่งปัน ชุด317คู่17 317 31ก็แบ่งปัน4ชุดนะแบ่งปัน4ชุดเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆ เจ้าของแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ เป็นแนวทางบนกันล่างนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมที่น่ารัก ใบนี้ก็เป็นแนวทาง วิ่ง2ตัว10หน่วยล่างนะ ก็ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่าน แนวทางที่ผ่านมาสรุปแล้วก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน01นะท่าน01แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับนะ แนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจ ต่อไปครับใบนี้ ชุด2ตัวชุด2ตัว บนตรองนะ ก็แบ่งปัน แนวทางที่ประพันธ์มาก็ผ่านนะท่านผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน04นะท่าน04นะ แนวทางใหม่ก็แบ่งปัน04แนวทางที่แล้วก็41แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน042ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทางคู่2ตัวล่าง ก็แบ่งปัน59นะท่าน59นะ แนวทางที่แล้วก็4621แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน59นะ59ก็แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง คู่2ตัวล่าง ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะท่านเราเจอกัน คลิปใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม